กัน ไลฟ์สดไอก็ไปดูย้อนหลังเอา พอจากเกาหลีไปนู่นก็11 ชั่วโมงไอก็ไม่เห็นพวกอยู่แล้ว11 ชั่วโมงไอก็ยังไม่ถึงบ้านอีกเนาะ
บินเมื่อไหร่นะครับ
บินวันที่ 9
อ๋อ วัน
วันที่ 9 วัน
บิน 2 วันใช่ไหมครับ อยู่บนเครื่องเนี่ย
สอง สอง
โอ
ขึ้นที่ไหนครับ
้
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต
อืม
น้องงูเห่า
เนี่ยแต่ก่อนเป็นเมื่อก่อนเป็นหนองงูเห่าเนี่ยใช่
อืม
เขาก็ถมไง
ครับครับครับ
อืม
หลังจากนี้ก็เป็นสุวรรณภูมิ กินก๋วยเตี๋ยวหรือยังคะ
ก็รอเจ้าภาพมา
โอ้
<laughs> เอาไปทำให้สองหนุ่มแล้วเมื่อเช้าเมื่อกี้มาเมื่อกี้จ้ะ
ย เหรอ
กินได้แล้วจ้ะเชิญเลยค่ะ
นี่
อ่ะมอบดอกไม้
ไปลั กดอกไม้เขาไปลักกระถินเขาด้วย
เอาน็อตยาวหน่อยดิ
จ้ะ
ไปส่องเบิ่งแตนงวดที่แล้ว
สบาง
ดอกสบาย
แตนต่อยแตนจะต่อยให้
มาสั้นหน่อยนะ ฮะ
จำได้ไหมมางวดนั้นน่ะ ไปวัดเสร็จแล้วจักอีท่าไหนขับรถวนอยู่แถวนี้ออกหาทางออกบ่ได้ต้องกลับมาจุดธูปไหว้
จ้ะ อ๋อ
เชื่อหรือไม่
อ๋อใช่
งงเหมือนกัน
<laughs>
GPS ก็บอกวนมาวนไปวนไปวนมา
ปูให้กลับมาลาก่อน
กลับมาลาก่อน
เออ วนอยู่งั้นเป็นชั่วโมงพอเสร็จแล้วต้องกลับมาอีท่าไหนรู้กลับมาทางเดิม
อ่าจ้ะ
พอกลับมามาเรื่อยๆเรื่อยๆมองเอ้าปองทำไมเรากลับมาทางเดิม
อืม
งง ต้องมาจุดธูปเก้าดอกมาลาถึงไปได้
<laughs> มาลาเพื่อนจ้ะ
แล้วก็ที่ยายปองมันฝันอะที่ว่าฝันเห็นคนตัวใหญ่ๆอะไรนั่นอะที่ถูกหวยกันหมดเลย
อืม
ค่อยก็ไปซื้อ38แต่ไปซื้อข้างหน้าแต่มันไปออกข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ
พี่สะใภ้ก็ถูก
ไม่ได้ อ๋อ
ไอ้ปองก็ถูก
จ้ะ
เอามาวันหวยออกวันนี้ก็หวยออกอีกแล้ว
อ๋อมาวันนั้นน่ะ
เย้
โอ้
วันนั้นมานอนนี่ไง
เนี่ย อ่าแล้วก็ฝัน
วันนี้มาอีก
ใช่
จ้ะ
ถูกอีก
ถูกอีก
เอาแกะนี่ออก
ไม่รู้ล่ะซื้อหลายตัวอยู่นี่
แกะนี่ออก
<laughs> ถูกแน่นอน
<laughs>
เอาขอบขึ้นมา
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าพี่ฟองจะ
ขอบ10 เส้นหนึ่งขึ้นมา
ป้าแตน
ขอบแข็ง
ป้าแตน เลขพี่ฟองเหมือนเลขป้าแตนเลยอ่ะ
โอ้โห
เลย ก็หลายคนอยู่ได้วันงวดนั้นน่ะ
อ๋อ
ไอ้ปองเนี่ยมีเซนเยอะ
กาวกี่
อ๋อ
ว้าตกอากาศดีเนาะ
ไม้แผ่นนะมา
นี่ข้างล่างตรง
แล้วอีก
ไม้แผ่น
พรุ่งนี้มะรืนก็ต้องให้เสร็จแม่นบอก
ติด
อ้าวทำไมก็เอาขอบแบบนี้มา ก็เอาขอบแข็ง
เอ๊ะมันไม่
มืด
เกี่ยวไม่ได้เนาะ แข็งฟาดแขนเอามาดูดิบางขนาด
บาง
ถ้าอย่างนี้ฮอดวันที่
ไปละไป
โอ้บางเลยไปทนแรงอะไรได้
5นี่จะเสร็จบอก
แต่ก็ต้องเร่งลงพาเร่ง
ยังไม่ได้ใช้
คนคงเยอะเนาะ
นภา
เดี๋ยวยาไปแคป
อันนี้ผักอันนี้เป็นยานะ
ที่เราเคยกิน
ผักฮอนแฮน
ผักคนแห้ง นั่นเห็นบ่
ผักอันนี้เป็นยา
แมน
ขันรถ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ชาวบ้านจ้าสวัสดีค่ะ
นะโอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตายละ
ยไม่ถ่ายไม่ได้แล้วนี่มาเต็มคันเลยพี่น้องเลย
เขามาช่วยงาน
โอ้โหน่ารักมาก
ช่วยงานปู
เจ้าเด็ดขึ้นมาแล้วมันก็เสียแล้วมันดิ
เพราะเป็นหยางบ่เสีย มันก็จะปรุงใหม่นี่แหละนะผักเราเคยกินเนาะ
มาถึงเมื่อคืนจ้า
อยู่บ้านเฮา
โอ้ย แสบคอ
<laughs>
ไปเรา
ยาวสวัสดีค่ะ
จ้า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 
โอ้เด็กวัยรุ่นมากันเยอะเลยมากันเยอะเลย
จ้า <laughs>
แล้วเราจะไปกินข้าวยังไงใครจะไปทำ
ไปไปไปนี่แหละเรานี่แหละไปปะ กินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ไปปะ
เขาก็มาช่วยงานไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
พาเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเอ๊ะก๋วยเตี๋ยวสักก้อน
เออ
ปะ
นี่เขาไอ้เจ้าภาพเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะไปกินน้ำกันนี่
ปะไปกินก๋วยเตี๋ยวสักก้อน
อ้าวเขาขอทำงานก่อนนะโอ้
เอา
เหรอ
เห็นไหมนี่
จ้าจ้า
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ทำไม
ขอทำงานก่อนเรื่องกินไว้ทีหลัง
เขาจะทำงานก่อนแต่ฉันถ้าไม่กินข้าวฉันไม่ทำงาน
<laughs>
ค่ะค่ะ
จ้าจ้า
อ่ะ
โอ้งานใหม่
งานใหม่
ไปไป
เพราะว่าเราจะไปต่อเราจะมีงานต่อเนี่ย
ยาชิยาชิไป
จ้าจ้าปะ
พี่นี่เรา
หมวยมันขาดเสื้อไปตัวหนึ่ง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าซี่กกอกค่ะ เราก็มา ร้านค้านะคะชุมชนหน้าบ้านหน้าลานองค์ปู่ อ้าว มาถามดูกล้วย ได้กล้วยอยู่บ่ ได้มาอยู่บ่กล้วยมานี่นะ
กล้วย จะเอาตอนนี้บ่คะหรือตอนแรงจักหน่อย
ตอนแรกก็ได้ กล้วยดิบ
ตอนแรงจักหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูจะให้แฟนเขาไปเอาให้
เอามา
เพราะว่าสั่งไว้แล้วไงกล้วยดิบ
กล้วยดิบ
เขาไปตัดมาขายให้เขา
บ่
แต่ว่าบ่อยากให้ตัดหลาย
ไม่ได้เอาลายเอาเรื่อยๆ
อยากตัดอยากเอาตัดให้เรื่อยๆ
คือ แบบว่าไม่ได้ก็คือเอามาเมดแล้วก็คือมาเอาเนี่ยนะ
วันนี้จะเอาจากหวีค่ะมื้อนี้นะมื้อนี้บ่แม่นสิได้กล้วยใหญ่บ่คะล้มต้นใหญ่ลงในมื้อบานนี้
มันนี่บ่ บ่ อืม
ไม่ส่วนของปู่ที่อยู่ที่มันเนาะเขาซื้อเป็นเขาสั่งไว้เลยนะแม่บ่ให้เราขายนะแม่ค่ะ คือจะสั่งให้แกนี่คือ
อืม
จะให้ตัด
อืม
อันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสิตัดอยู่7-8เครือนะแม่ค่ะ
คือมันเมิดแล้วก็คือเอามาเอาน้ำนางนี้อ่ะนะเมิดแล้วก็เอามาเอาน้ำ
ตัดมาเมื่อหนูตัดมาสามเครือแล้วหนูปล่อยให้เด็กน้อยกินเบิดเลย
บ่ เอากล้วยกล้วยดิบกล้วยที่มันตึงแล้วเอามาจะได้หวีงามๆแบบนี้นะมาไหว้ปู่
เมื่อเช้านี่เห็นอยู่ร้านเยสสินะมีแตะหน่วยเฮาแขน
บ่เนี่ยดอกเอาน้ำนางนี่แหละบ่เจ้าเอามาอีกห้าหวี
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอามาให้ค่ะ
แล้วก็เมิดแล้วก็เอามาเอาเรื่อยๆนั่นนะไม่ได้อันนั้น
พระเจ้าสีวายได้หนู
แม้นค่ะอันไหว้จะได้งาม เอากล้วยนะคะ60 บาท
เอาแต่กล้วยเหรอคะ
กล้วยกับมันผสมกันเลย
ก็น่าสิบ่เลขคนถือ
<laughs>
ไม่ได้ไปขอได้เข้าไปอยู่ไกลอยู่
ฮะ
ว่าเพื่อนค่ะบ่ทันได้เข้าไปไหว้พระปูอยู่
<laughs>
ก่อนมองอะไรหนู
อืมใกล้มืออะไรได้9ที่10 90ธันวานี่กระแมนวันนั้นนั่นแหละแหละ แถวบ้านเสาฤาษีเขามาเอ็ดอันนี้ซอยก็เลยโอ้ซื้อโคตรไปซื้อเขากิน ฮะ
วันที่ 9 นี้น่าจะวันจันทร์อังคารไหมคะ
90ในธันวา
เด็กน้อยไม่ได้มามันมีวุ่นวาย
มันมีมูลค่าอยู่
จะบอกว่าตามโรงเรียนมาด้วย
เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ
จ้าเลยเอามาเอา ถ้าไม่ท่านคันเนี้ยตอนแรกกะมือ โอ้มันต้องได้มาเอามันพอไวมันเลยไม่ได้อันไว เด้อแล้วตอนแรก
จ้า
แม้ค่ะมันได้ผลไม้เก้าอย่างแล้วบันนี้กล้วยน่ะคือขาดไม่ได้
กล้วยนี้ต้องมีตลอดแม่นบ่คะ
ต้องได้กล้วย ต้องมีตลอดกล้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ก็อุดหนุนนะคะอุดหนุน ร้านค้านะคะหน้าลานองค์ปู่นะคะชุมชน เนาะบ้านเรานะคะก็อุดหนุนเพื่อนเอาไปให้กลุ่มแม่บ้านนะคะที่เพื่อนมาช่วยมัดผ้านะคะบ้านสอ นะคะ แล้วก็มาหากล้วยที่สวยๆนะคะเพื่อจะ ได้ไหว้องค์พ่อปู่นะคะเย็นนี้ก็จะมีรำสองชุดนะคะ อันเด็กน้อยไปซิเลอร์แล้ว เด็กเล็กไปซิเลอร์แล้วมากินกล้วยทอด เดี๋ยวมันไปซิเลอร์แล้ว
เขาไปรอเบิ่งอยู่
กล้วยทอดเอาบ่
ใช้ละเด็กหน่อย
จ้ะ ป้าเดี๋ยวกินโลดเอาตั้งไว้นี่แล้วเพื่อเยอะก็กินเลย กล้วยทอดจ้ะเด็กเล็กเอ้ยนัก เนาะ
อยู่ข้างหลัง
อ่ะ ป้าเดี๋ยวกิน
อัดซอสอายุฮันเดอร์ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่บ่อันโคตรทอดสีขาวอยู่ร้านค้า
ค่ะ